สวัสดีครับวันนี้ผมมาถึง วัดกระซ้ายนะครับซึ่ง ตามป้ายวัดตอนนี้เขียนไว้ว่าเป็นวัดกระซ้ายนะครับ ซึ่งแต่เดิมนี่จะชื่อว่าวัดเจ้าชายนะครับและต่อมาก็มาเพี้ยนเป็นวัดกระชายนะครับในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับในการเปลี่ยนชื่อกลายเป็นวัดกระซ้ายนะฮะ วัดนี้นะครับก็อยู่ในอยุธยานะครับ ก็ จะเหลืออยู่จุดเด่นอยู่จุดเดียวนะครับก็เป็นพระเจดีย์ประธานนะครับแต่สภาพตอนนี้นะครับได้รับการบูรณะไป เยอะแล้วนะครับจะสังเกตจากฐานนะครับไกลๆนะครับ คือจะมีการบูรณะ โบกปูนโบกอิฐเรียบร้อยนะครับทำให้ ไม่มีสภาพที่ แต่เดิมนะครับจะทรุดโทรมอย่างมาก สังเกตดูตอนนี้นะครับก็คือจะมีความเอียงนะครับ แต่ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะฮะแต่ด้านแต่ดูพื้นดูตรงฐานนะครับก็คือจะมีความเอียงเนื่องจากว่าในอดีตนั้นนะ จะมี คนแอบเข้ามาขโมยนะครับหรือขุดกรุฮะขุดกรุมีพระเครื่องมีสมบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ฐานมันทรุดลงครับ ตอนนี้ก็คือ ได้รับการบูรณะไปเยอะครับก็คือ เขาคงเดิมนั้นก็หายไปหมดแล้วแต่ก็ดีแล้วครับ ที่มีการบูรณะครับถ้าเกิดไม่บูรณะเนี่ยเขาคงจะอาจจะพังทลายลงมาก็ได้นะ พื้นที่โดยรอบนะครับก็จะเป็น พื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านแถวนี้ครับก็เป็นพื้นที่นานะฮะ พื้นที่นาต่างๆที่ชาวบ้านทำโดยรอบ เขาเล่ากันว่าหน้าน้ำเนี่ย น้ำจะเยอะเลยนะครับ ต้องลุยน้ำกันเข้ามา แต่ตอนนี้ผมมาช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับตอนนี้เดือนธันวาคม ก็จะ ไม่มีน้ำนะฮะ ก็สามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่วัดเจ้าชายอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าวัดเจ้าชายแล้วกันนะครับหรือว่าวัดกะซ้ายนั่นแหละครับ บริเวณนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับน่าจะเป็นในส่วนของพระอุโบสถเดิมนะครับหรือไม่ก็วิหาร จะอยู่ด้านหน้าพระเจดีย์ประธานนะครับไกลๆนู้นจะมี คนมาทำการบวงสรวงนะครับ หรือกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณบริเวณนี้นะฮะ ด้านไกลๆนะครับด้านหน้าพระเจดีย์ วัดเจ้าชายมีความสำคัญยังไงนะครับก็คือในอดีต ช่วงเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ ปี สองพันสามร้อยสิบ จากหลักฐานเนี่ยใช้เป็นที่ตั้งของทัพพม่านะครับ สังเกตดูกำแพงนะครับกำแพงวัดจะค่อนข้างหนา ซึ่งเป็นการยืนยันตามหลักฐานนะครับ ว่าเคยใช้ทำศึกสงครามนะฮะได้มีการขุด ขุด เราพบพวกอาวุธนะครับ เช่นมีดดาบมีหอกด้วย มีลูกปืนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเป็นการยืนยันว่าเคยเป็นสถานที่ตั้งของทัพพม่านะครับ ในการโจมตีกรุงศรีอยุธยาของเรา ครับ แต่ผมจะเดินไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมมาอยู่ ใกล้กับพระเจดีย์ ของวัดเจ้าชายแล้วนะครับ วัดนี้เป็นวัดประจำพระองค์ของ สมเด็จพระเอกาทศรถนะครับ ก็คือเป็นน้องชายของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็บูรณะหมดนะครับ ก็จะมีสังเกตจะมีซากพระพุทธรูปไปไกลนะครับ เป็นพุทธรูป อยู่นะครับ พื้นที่รอบเป็นพื้นที่นา นะครับ สถานนี้สถานที่แห่งนี้นะครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก สังเกตดูจะมีการจุด ไหว้บวงสรวงอะไรต่างๆนะครับ ของมีดอกไม้มีอะไร ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ในอดีตเนี่ยมีการขุดกู่แล้วก็เจออาถรรพ์ พอเจออาถรรพ์ปุ๊บเนี่ยก็คือคนขุดกู่ลงไปเนี่ย ปรากฏว่า เขาเล่าให้ฟังว่ามีมีน้ำทะลักเข้ามานะครับ ในบริเวณที่เขาขุดกรุลงไปนะฮะทั้งทั้งที่ทั้งที่ไม่มีน้ำนะครับเขาก็ว่ายว่ายอยู่กับพื้นนะครับ จนเนื้อตัวถลอกปอกเปิดหมดนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นมีความอาถรรพ์นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ในบริเวณของวัดเจ้าชายอยู่นะครับ ที่เห็นอยู่ในในรูปนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของพื้นที่โดยรอบของวัดนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นา ถ้าเกิดสังเกตดีๆไกลๆนะครับ จะมีธงแดงติดอยู่นะครับ ซึ่งผมคุยกับ คนในพื้นที่สักครู่นี้นะครับว่าที่ติดธงแดงไว้เนี่ย เนื่องจากว่า จะเป็นการปักพื้นที่ในการสร้างวัดนะฮะก็คือเป็นพระจากศรีลังกาเนี่ยได้นิมิตนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับ มีนิมิตว่า จะต้องมาสร้างวัดที่นี่นะครับ แล้วเขาก็ไปหลาย ๆ ที่ ปรากฏว่าไปหาหลายที่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ จนมาเจอที่วัดเจ้าชายตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นวัดที่ใช่นะครับ ตามนิมิต ก็เลยจะมาสร้างสร้างวัดกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีการ ปักเขตธงแดงไว้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะสร้างตอนไหนนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้